หุ้นกู้บริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 2 ปีให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 7.25% นะครับ เราไปดูรายละเอียดของหุ้นกู้กัน บริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนหรือ PF นะครับ ยื่นแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ซึ่งผู้ออก มีหุ้นกู้นะครับ มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนเปิดให้จองซื้อวันที่ 25 26 27 เมษายน 2566 นะครับเดือนหน้าเลยทีเดียว แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนะครับบริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเสนอขายหุ้นกู้จำนวน2ชุดด้วยกันนะครับแต่ทั้ง2ชุดน่ะมีความแตกต่างนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับบริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนออกหุ้นกู้ครั้งที่ 2/2566 ชุดที่1ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 นะครับหุ้นกู้ 2 ปีนะครับอัตราดอกเบี้ย แตกต่างกันนะโดยอัตราดอกเบี้ยในปีที่ 1 อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 6.5 ต่อปีอัตราดอกเบี้ย ปีที่2นะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 7.25 ต่อปีนะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนตลอดอายุหุ้นกู้เสนอขายไม่เกิน 600,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน600ล้านบาท หุ้นกู้ชุดที่2นะครับ หุ้นกู้อายุ2ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 เหมือนกันนะครับแต่มีอัตราดอกเบี้ยคงที่ อัตราเดียวคือ 7.25 ต่อปีนะครับตลอดอายุหุ้นกู้ชำระดอกเบี้ยทุกๆ3เดือน เสนอขายไม่เกิน 900,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน900ล้านบาทและมีหุ้นกู้สำรองเพื่อเสนอขายไม่เกิน 200,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน200ล้านบาทรวมจำนวนเสนอขายไม่เกิน1,100,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,100 ล้านบาทนะครับ หุ้นกู้ที่เสนอขายนะครับมีมูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทจำนวนเสนอขายไม่เกิน1,500,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,500 ล้านบาทและมีหุ้นกู้ที่สำรองเสนอขายอีกจำนวนไม่เกิน 200,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน200ล้านบาท รวมจำนวนเสนอขายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งบวงนะครับ1,700,000 หน่วยรวมมูลค่า 1,700 ล้านบาทอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้ BB แนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2565 นะครับเสนอขายกับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่โดยข้อจำกัดการเสนอขายและการโอนหุ้นกู้เสนอขายหุ้นกู้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นและการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้และหรือนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับจดทะเบียนการโอนหุ้นกู้ไม่ว่าทอดใดๆให้แก่ผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เว้นแต่เป็นการโอนทางมรดกผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ทั้งชุดที่1และชุดที่2นะครับบริษัทหลักทรัพย์สยามเวลท์จำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัดบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดและบริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์สยามเวลท์จำกัดระยะเวลาการจองซื้อนะครับระหว่างวันที่ 25 26 27 เมษายน 2566 วันที่ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนวันที่ 17 มีนาคม 2566 นะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ